กราบสวัสดีพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมาปลูกถั่ว พามาปลูกถั่วกับเห็ดข้าง ถั่วนี่ก็แปลงนี้ก็เพิ่งปลูกไปเมื่อวานครับนี่ ปลูกพันแล้ว ถอนพริกออกก็เลยว่าสิมาปลูกพริกเบิ่ง กล้านี่ก็กับกล้าใส่ถาดเด้อครับ กล้าใส่ถาดไว้ อันนี้ก็อายุประมาณกล้าไปสองสามมื้อก็พอปลูกแล้ว อันนี้ถือว่าต้นใหญ่อยู่ ปกติก็สิสองมื้อสามมื้อก็ปลูกได้แล้ว อันนี้นะครับพริก เป็นพริกที่สิหลกออกเด้อครับ มันสิห่างแล้ว เลยว่าจะมาปลูกถั่ว นี่ครับก็เฮ็ดตีแปลงไว้ ตีแปลงไว้คู่ขนานจั่งซี้ครับ เราตีแปลงแล้วแล้วเราก็สิรดสวนครับ รดสวนใส่ให้มันเปียก นี่ครับก็รดน้ำให้มันเปียกเลยครับ นี่ รดน้ำไป เพื่อเวลาปลูกแล้วมันดินมันจั่งสิบ่ได้แห้งเด้อครับ เพราะว่านี่ก็ขนาดฝนตกแล้วดินยังแห้งอยู่เด้อครับ เราก็ต้องรดให้มันเปียกๆก่อน เราจั่งปลูกได้ เพื่อสิบ่มีความชุ่มทางล่าง นี่ครับ พอเรารดมันเปียกแล้วนี่เราก็ท่าจักคราวเด้อครับนี่ ท่าให้ดินมันหมาดหมาดนี่เราก็นี่นะครับ เตรียมไม้สักไว้ท่าให้ประมาณขนาดหลุมนะครับนี่ ขนาดหลุมของเบ้าต้นกล้ามัน ต้นกล้าถั่ว นี่ เบิ่งดินมันยังแหลวๆนี่เราสักไปดินมันก็หาย แล้วที่กลบก็ต้องท่าจักคราวเด้อครับ พอมันดินมันแห้งแล้วเออมันหมาดๆแล้วเราก็สักเลยครับ เอาความ เราจะเอาความถี่ความห่างส่ำใด แต่ว่าก็เผื่อไว้ให้มันห่างห่างครับ เวลาน่ะมันจั่งบ่ขึ้น บ่ขึ้นคู่คู่กัน พอมันขึ้นคู่กันแล้วมันก็สิบ่ได้บ่ค่อยได้ผลผลิตส่ำใด มันก็สิแคระเนาะครับ ก็ห่างกันแหน่จักหน่อยนะครับ เรากะเอา นี่ครับ นี่ขนาดหดก็ยังข้างล่างก็ยังว่าแห้งเด้อครับ ถือว่าแห้งอยู่ พอเรา ตักแล้วเราก็เอาต้นกล้าของเรา ที่เราเตรียมไว้นี่ นี่ครับ นี่ มันก็สิพอดีหลุมกับมันเลยนี่ บีบนี่ครับง่ายๆ นี่ครับตัวใดที่มันบ่เราก็เฮ็ด ให้มันใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อมันสิได้ใหญ่เร็วนะครับถ้าปลูกก็ปลูกเบิดเบ้ามัน ปลูกถั่วนี่มันก็บ่ต้อง เฮ็ดหยังหลายนะครับนี่ก็ แค่ฉีดยาให้ หว่านฝุ่นหว่านปุ๋ย ก็บ่ต้องดู๋ปานใด อันนี้ครับก็มี ฝุ่นที่ หลังจากรกต้นพริกออกนะครับนี่ ก็มีฝุ่นหลงเหลืออยู่ เราก็ปลูกถั่วเพิ่มออกซิเจนให้ดิน เพราะว่าถั่วมันเป็นพืชตระกูล มันเป็น พืชตระกูลที่สร้างออกซิเจน นี่ครับ พอปลูกแล้วแล้วเดี๋ยว พาไปเฮ็ดข้างครับข้างมันก็มี สองแบบครับข้าง ข้างมันก็มีสองแบบ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างไม้ก่อนอันดับแรกก็คือข้างแบบ สมัยก่อน นี่ครับ เราก็ฝังหลักไว้จั่งซี้ ฝังหลักได้ประมาณนี้ แล้วก็ นี่ มัดเราก็วัดความสูงว่าเราสิเอาสูงส่ำใด ผมก็สิบ่เอาสูงแรงดอกครับเวลานั้นเก็บบักถั่วยาก มันมีลูก เอามาต่ำๆไว้ ก็ประมาณเพียงตัวนี่ล่ะครับเพียงตัวเรา กะเอา พอเรา มัด คานแล้วนะครับก็เป็น รูปแบบนี้นะ แล้วมันส่งผลเนาะครับ ทำอีกจักหน่อย ประมาณนี้ นี่ก็คือ แบบเก่าๆนะครับแบบโบราณที่ผมเคยเห็นมา นี่เขาก็ไม้ ไม้ไผ่หรือว่า ง่าอิหยังก็ได้นะครับนี่ นี่ เอามาเสียบไว้ นี่ครับ นี่ แต่ปกติแล้ว ถ้าปลูกถั่วก็สิบ่เอา ง่าพวกนี้เด้อครับนี่ ก็สิเอาอีกเป็นอีกแบบง่าหนึ่งก็สิ นี่ครับ ปกติเขาจะเอาไม้ไม้ตรงนะครับไป ใส่ เอาไว้กลาง จั่งซี้เลยครับนี่อันนี้เป็นแบบ แบบก้อนๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่ค่อยเห็นแล้วแบบนี้มันหาง่าไม้ยาก กว่าสิหาได้ พอแล้วแล้วก็สิ ประมาณนี้เนาะครับนี่ นี่เป็นนี่เป็นแบบเก่าเด้อครับนี่ แต่สิพาไปเบิ่งแบบใหม่ครับแบบที่ผมเฮ็ด อยู่ประจำ แบบ ใส่เชือกเด้อครับนี่ อันนี้แบบเก่า สิพาไปเบิ่งแบบใหม่ครับ นี่ครับแบบที่ผมใส่ก็นี่ครับ เป็นแบบเชือกฟาง กับแป๊บ ต่อแป๊บนะครับเอาไว้ทางล่าง แล้วก็มีคาน ก่อนอื่นเราก็มัดหัวมันก่อนนะครับมัดไว้จั่งซี้ แล้วก็โยง โยงมาใส่ นี่ครับนี่ประมาณนี้โยงขึ้นไป วันโยง โยงขึ้นไปครับ โยงไปเรื่อยๆจนฮอดสุดแปลงนะครับ นี่ครับ พอเฮ็ดแล้วมันก็สิ เป็นมาในลักษณะนี้เนาะครับนี่ มันก็สิอยู่ห่างจาก ถั่วนะครับนี่ เราก็สิเอาไม้ครับมาค้ำ กะว่าให้ถั่วมันขึ้นมานี่เราโยง ให้เราโยงใส่ให้มันขึ้นไปได้ นี่ครับ แบบนี้มันจะดี กว่าเราเฮ็ดข้างนะครับนี่มันบ่ต้อง ไปหาข้างบางเทื่อแบบ หาไม้มันก็หายากเนาะครับนี่ แล้วก็เวลา เอาออกนี่เราก็เอาออกเลยครับถ้าเป็นไม้เนี่ยเราต้อง ยากนี่เราออกเราออกเผาเลย นะครับ ตอกไปนี่กะว่านี่มันขึ้นมาครับ มันบ่ตรง ต้นบ่ตรงเสือเราก็เลื่อนเสือกมานี่ เออก็จะขึ้นไปจังซี่เนาะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษ นะครับผม ก็คอมเมนต์ติเตียนกันได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำ วันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ